สวัสดีครับ Kaze ครับ มาต่อกันใน Fate/Samurai Remnant part ที่ 13 แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อเราไปดูกันเลยครับ
おはよう、セイバー。
อรุณสวัสดิ์เซเบอร์
お
二刀のみならず
เจ้าไม่ได้ฝึกแค่วิชาดาบคู่
一刀までも鍛えるか。
แต่ดาบเดี่ยวเจ้าก็ฝึกเหมือนกันเหรอ
いおり、
โยริ
君は何故
ทำไมเจ้าถึงฝึก
さまざまな技や型を用いるのだ。
ตั้งหลายวิถีและหลายกระบวนท่าล่ะ
小手先を弄して何がある。
ก็ถ้ามันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังเรื่องที่เจ้าฝึกแล้วก็
そこに私はさほど意味を見出せずにいる。剣で切れば
ข้าคงพลาดเองที่ไม่รู้นะ เจ้าฟาดฟันด้วยดาบ
命は絶たれる。
และเอาชีวิตของคู่ต่อสู้
剣とはそういうものだ。
มันก็ง่ายๆแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
違うか？
うん。違わんな。
มันก็ไม่ผิดหรอกนะ
貴殿にとってはそういうものだろう。それが
นั่นอาจจะเป็นความหมายของดาบสำหรับเจ้านะ
貴殿の剣の断りだ。だが、
แต่ว่า
俺には違う。
ของข้ามันต่างกัน
俺は、
ข้าน่ะ
俺が勝つためにこそ、型を学び、
ศึกษาวิธีเหล่านี้ และก็พลท่าเหล่านี้
技を鍛えている。
เพื่อที่จะชนะ
それが、
ข้าทำแบบนั้นน่ะเพื่อที่ข้าจะได้จัดการใครก็ได้
万人より勝ちを手繰ることにつながる。
ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่
これこそが、
นั่นแหละคือความหมายของดาบสำหรับข้า
俺の剣の断りだ。
นั่นแหละเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ข้าร่ำเรียน
俺はそう信じ、学んできた。
ふむ、なるほど。
な。
เข้าใจแล้วล่ะ ครับ
分かったような
พอเข้าใจ
気が
ที่เจ้าพูด
ちょっぴりする。
สักนิดนึงละมั้ง แต่อย่างน้อยน่ะ
それならそれをもっとうまくやれ。
เจ้าก็พยายามแล้วก็สู้ให้มันแบบว่าช่ำชองหน่อยซิ
ゆうべの蛇とか。やれ敵の出方はどう、
ไอ้เรื่องงูเมื่อคืนน่ะ
使う方はどれと、
เรื่องกระบวนท่าที่สมบูรณ์แบบน่ะมันไม่ช่วยเจ้าหรอกนะ
逐一考えて反応が遅れるようでは話にならぬ。
ถ้าเจ้าไม่สามารถตอบสนองกับศัตรูได้ทันเวลาน่ะ ไม่คิดว่างั้นเหรอ
そうではないか。
เรื่องนั้น
それは、
มันก็
そうだ。
ถูกนะ
申し開きのしようもない。
ไม่มีข้อแก้ตัวเลยล่ะ
あの時は助かった、
ตอนนั้นเจ้าช่วยข้าไว้จริงๆแหละเซเบอร์
セイバ
เออ
まあ、
ก่อนนะ
うん。もう鍛錬はしまいだな。なら、
งั้นน่าจะฝึกพอแล้วใช่ไหม ถ้างั้น
さっさと朝着にしよう。
ไปกินข้าวเช้ากันเถอะ
ー。
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
わかったわかった。手順通りのはずだが、
ถ้าลองคิดดูว่าจะใช้มันยังไงแล้วแต่ว่าเราสามารถใช้มันเพื่อคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันได้
これで遠方と話ができるのか。
ああ、
จริงๆเหรอ
できる。
ทำได้สิ
イオリ、
อิโอริ
こちらの声は届いているだろう。
เจ้าได้ยินเสียงข้าไหม What?
おお。
โฮโลแกรม
おお、象まで結ぶのか。
โอ้แสดงภาพออกมาเลยเหรอ
これはいいな。
สุดยอดไปเลย
よしよし。
เยี่ยมเยี่ยม
どうやら霊装の方は
ดูเหมือนว่าอาภรณ์วิญญาณเนี่ยจะ
問題なく機能しているようだな。
ทำงานได้โดยไม่มีปัญหาสินะ
以後はこいつを伝達に使え。
ใช้มันเมื่อเจ้าต้องการที่จะติดต่อมาแล้วกัน
俺も常に応答できるようにしておこう。
ข้าน่ะว่างทุกเมื่อเลยล่ะ
急ぎの用向きがあれば気兼ねなく呼んでくれ。
อย่าลังเลที่จะติดต่อมาตอนมีเหตุฉุกเฉินนะ
無論、
บอกให้ข้ารู้ด้วยว่าการค้นหาเป็นยังไงบ้าง
探った結果も伝えてほしい。知らせの速さと確かさが
การต่อสู้น่ะ แพ้ชนะขึ้นอยู่กับความเร็ว
戦の勝敗を分ける。
และความแม่นยำในการสื่อสาร
どうか怠ってくれるなよ。
จำไว้ด้วยล่ะ
承知した。よろしく頼む。
ขอบใจนะ
ふむ。
ทางนั้นอิโอริ
ではより、
เรามาตัดสินใจกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันต่อ
これからのこと、今のうちに決めておくか。
そうだな。
นั่นสินะ
せっかくだ。ここで決める。
เป็นความคิดที่ดีเลย
まず探るべくは、
เราคงต้องตามหาสถานที่มั่นของแอสซัสซิน
アサシンの本拠。マスターについても知りたいところだ。
ถ้าอยากจะรู้เกี่ยวกับ master ของเขาด้วย
アサシンは神出鬼没。
แอสซัสซินเนี่ยมันไหลไปเรื่อยเหมือนกับปลาไหลเลย
いずこに手がかりがあるかは不明だが。
ตอนนี้ไม่มีเบาะแสสักนิดเลยล่ะ โดยการที่เราไม่มีเบาะแสแบบชัดเจนน่ะเจ้าคงก็ต้องแบบว่าค้นหาให้ทั่วทุกตารางนิ้วของเมืองแล้วล่ะ
目立った手がかりがない以上、しばらくはしらみつぶしに歩いてもらうことになるか。
おお、
โอ้
それはいい。
นั่นก็ดีเลยดิ ดียังไงวะ
うん？
ดี เราจะได้เห็นเอโดะมากกว่าเดิมไง
多く歩くなら江戸をたくさん見て回れる。
ตอนที่เราสำรวจน่ะไม่ใช่ว่ามันดีไปเลยหรอ
そうだろ？
まあそうだな。
ก่อนนะเริ่มที่ตรงไหนที่มันสะดวกหน่อยแล้วกัน
手頃なところから当たってみよう。テイ、
เช่น เจ้าคิดว่าจะทำยังไงดีล่ะ
貴殿らはどうする？
まずは南、
เราลงไปทางใต้แล้วกัน ถ้าจะลองไปสำรวจที่แถวโทโดโรกิดู
轟あたりに足を伸ばしてみるつもりだ。
そうか。
รับทราบ
今日の晩にでも
ไว้คุยกันต่อคืนนี้แล้วกัน
また話そう。あと、
เรายังมีอะไรที่ต้องคุยกันอีกไหมนะ
伝えるべきことといえば。
兄ちゃん、
พี่
兄ちゃん。
คะ
やっほ
ยาโฮ
ー、兄ちゃん。
พี่คะหนูมาแล้วนะ
あたしが来たぞ。
ขายะ
お前、
เจ้าคิดอะไรอยู่ถึงพา
木の最中に人を呼ぶやつがあるか。
ใครมาที่นี่ระหว่างพิธีอะฮะ
いや、呼んだ覚えはないのだが。
ข้าไม่เคยขอให้เธอมาด้วยซ้ำน่ะ
ああ、
อ๋อข้าเองแหละ
私が呼んだ。
セイバー。
ไอ้เพ้อ
咎めを受ける言われはないな。
ไม่มีเหตุอะไรที่ต้องมาโกรธข้านี่
カヤは大切な人なんだろ
อายะก็เป็นคนสำคัญของเจ้าใช่ไหมล่ะ
う。なので昨日の夜に
นั่นแหละว่าทำไมข้าถึงไปบอก
私が文を届けておいた。
เธอเมื่อคืน
明日
ขอให้เธอมาที่บ้านวันนี้เนี่ย
長屋に戻るとな。
はあ。
おーい、
โอ้ย
いるんでしょ、
อยู่ข้างในใช่ไหมพี่ขา
兄ちゃん。
妹子か。
น้องสาวกันเหรอ
しかし、
เจ้าเนี่ยต้องระวังตัวหน่อยนะอิโอริ
いささか無警戒だぞ、イオリ。まったく、
ไอ้ตายสิ
話の相手が俺でよかったな。
ดีนะที่เป็นข้าเนี่ยที่เราคุยกันอยู่น่ะ
せいぜい気をつけろ。
แต่ว่าก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ
とはいえ、話すべきは話したし、
น่าจะหมดแล้วนะ
この辺りで俺は退散するとしよう。次からは頼むぞ。
งั้นข้าขอตัวละ โชคดีแหละนะ
兄ちゃん、
นี่คะ มาอยู่นี่นะ
やっぱりいるんじゃ。って、あ、
อะ
セイバーさん。
เซเบอร์3
こんにちは。
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ふみをありがとうございました。
ขอบคุณที่มาบอกเมื่อคืนนะคะ
気にしなくていい。あの程度のもの
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยข้ายินดีน่ะ
いつでも。
เซเบอร์
セイバー。
อะไรแล้ว
なんだ。
余計な気を回してくれるなよ。
ข้ารู้ว่าเจ้าหวังดีน่ะ แต่ว่าข้าไม่อยากให้คายะมายุ่งกับเรื่องนี้นะ
カヤを巻き込むのは本意ではないんだ。
前に言っただろう。
ข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือไง
カヤは私が守る。
ข้าจะปกป้องคายะเอง
何の問題が。
มีปัญหาหรือไง ก็มีอยู่แหละเจ้าจะไปบอกน้องข้าอย่างนั้นตรงๆไม่ได้สิ
大ありだ。勝手に文を届けたりして。カヤ。
คายะ
何？
อะไรเหรอ
せっかく来てくれたところ悪いんだが、
ข้ารู้ว่าเจ้าเพิ่งมาถึงที่นี่น่ะ แต่ว่าเจ้าช่วยกลับไปที่บ้านโอกาซาวาระได้ไหม
小笠原の家へ戻ってくれないか。
เอ๊ะ
もう？
ตอนนี้เนี่ยนะ ทำไมอ่ะ
なんでよ、私がいたら困るわけ？
หนูอยู่แถวนี้มันกวนพี่มากหรือไงกันน่ะ
あ、
ฮะ อย่าบอกนะว่า
まさか、兄ちゃん。
พี่จะ
こ
โอ้โห
ほん、兄上、そういうの、
คิดว่าท่านพี่จะไม่อยากทำเรื่องอะไรแบบนี้ในตอนเช้าซะอีกนะ
朝っぱらからはよろしくないと、かやは思います。
คิดถึงอะไรเนี่ยเดี๋ยว
そういう冗談ははしたないぞ。
พี่เนี่ยไม่อยากจะให้น้องคิดอะไรแบบนั้นเลยนะ
兄は悲しい。
อย่าจริงๆ
え、ごめんなさい。でも、
ขอโทษค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้จะล้อเล่นซะหน่อย
冗談のつもりじゃ。
それならまだいてもいいでしょ。
ถ้างั้นพี่ก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าหนูจะอยู่แถวนี้สักหน่อยน่ะ
もう朝げは済ませたの？
ใช่ไหม กินข้าวเช้ากันหรือยังเนี่ย
ああ、いささか込み入った依頼があってな。
กินไปแล้วล่ะ พอดี
手早く済ませたんだ。
มีงานยากที่ต้องไปจัดการอ่ะ
だから今日は帰りなさい。
งั้นก็กลับบ้านไปก่อนนะเข้าใจไหม
いいな。
込み入った？
งานยากเหรอ
それ
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรอันตรายใช่ไหมคะ
大丈夫なの？何かよからぬことに巻き込まれたりしてない？もしかして
พี่ให้หนูกลับบ้านไปเพราะว่าพี่เป็นห่วงหนูใช่ไหม
それで私を心配してさっさと帰れって。
こうして来てもらっても、
พี่แค่ไม่มีเวลาอยู่กับน้องนะตอนนี้น่ะ
お前の相手をしてやれないんだ。ここを数日空けることも
เดี๋ยวพี่น่าจะยุ่งไปอีกหลายวันเลยนะ
十二分にあり得る。
งั้นก็
だから、しばらくの間は。
嘘。
โกหก
あ、
ไม่สิ
ううん。
ไม่ได้โกหก
嘘じゃないのかな。でも、
แต่ว่า
全部話してくれてるわけじゃないよね。
พี่ไม่ได้บอกหนูทุกอย่างใช่ไหม
あ。
何してるのか教えてくれるまで、
หนูจะไม่ขยับจนกว่าพี่จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
私はここを動きません。
อายะ
かや。
より
โยริข้าว่านี่จะเป็นเวลาที่ควรจะยอมแพ้แล้วนะ
君の負けに見える。
そうだな。
เราน่าจะพูดถูกแหละ
まあ、まったく誰に似たものか。
ไม่รู้เลยว่าไปเอานิสัยแบบนี้มาจากใครน่ะ
かやの勘と頑固は置いておくとして、
ถ้าไม่นับสัญชาตญาณและความหัวดื้อของคายะแล้ว
身内の略取あたりは、
การลักพาตัวครอบครัวเดียก็ดูแล้วจะเป็นวิธีที่
こと、この儀式には有効な手と言えるだろ
ได้ผลในพิธีอยู่นะ
う。なら、
ถ้าอย่างนั้น
手の届く限りは守り抜く手もあるか。
ข้าก็ต้องปกป้องเธอให้สุดความสามารถของข้า
かや。
อายะ
うん。
いいかい。
ฟังนะ
ひとたび聞けば、
พอพี่บอกเจ้าแล้วน่ะ
後戻りはできない類の話だ。
มันจะไม่มีทางย้อนกลับได้แล้วนะ บอกมาเลย
どんとこいだよ、
ท่านพี่
兄上。
ให้ตายสิ
まったく。お前の勘の通りだよ、かや。
สัญชาตญาณเจ้านี่มันถูกจริงๆเลยนะขายะ
俺は今、
ตอนนี้น่ะพี่ไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้น่ะ
あるいさかいに巻き込まれている。林家が焼けたのも
ไฟไหม้แถวบ้านน่ะ
その絡みだ。
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน
セイバーが俺と共にあるのも
และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเซเบอร์ถึงมาอยู่ที่นี่
同じく。
โต
ということは、
ดังนั้นพี่ก็หมายความว่า
つまり、本当にセイバーさんは、
เซเบอร์ซังเนี่ยไม่ใช่เพื่อนคนพิเศษของพี่จริงๆสินะคะ
兄上の大事な人ではないってこと？
ある意味では
ข้าว่าข้าก็เป็นแบบนั้นแหละ
大事な人ではある。
น้องมาเข้าใจผิดอีกแล้ว
混ぜ返すな、セイバー。
อย่าไปเสริมเธอสิเซเบอร์
かや、
อายะเรื่องนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาเลยนะ
事の本題はそこじゃない。いいか、
ฟังนะ
相手は火付けも人斬りもお構いなしの
คนที่พี่ไปสู้ด้วยเนี่ยมันไม่ลังเลเลยที่จะจุดไฟเผาหรือว่าทำการสังหารคนน่ะ
危うい連中だ。ここにいては害が及ぶ。
น้องอาจจะบาดเจ็บได้ถ้าอยู่ที่นี่แหละ
だから、
นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงอยากให้เจ้าน่ะห่างๆไว้ก่อน
お前には離れていてほしいんだ。
わかりました。
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
分かってくれたか。
เข้าใจแล้วใช่ไหม
つまり
ก็คือว่า
戦
มีการต่อสู้อยู่ถ้าอย่างนั้น
ですね。戦であれば
หนูก็จะช่วยค่ะ
無論お手伝いします。
いや、そういう話では。
ไม่แต่ไม่ใช่ที่จะต้อง
かやも幼女とはいえ
หนูว่าจะถูกรับเลี้ยงมาก็จริงแต่ว่าหนูก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนักรบให้หนูอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก
今や武家の娘。戦となれば黙って見てはいられません。セイバーさん、兄上、
เซเบอร์ซังท่านพี่ พี่กำลังสู้อยู่กับใครงั้นเหรอ
敵は何者なのです？私にできることは？
มีอะไรที่หนูช่วยได้ไหม ตายเจโด อาว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกนะโยริ
良いではないか、より。かやも兄の役に立ちたいのだ。そのけなげな思い、
อายะเองก็แค่อยากจะช่วยน่ะ ก็จะปฏิเสธความรู้สึกของน้องเหรอ
無下に扱っては不憫だ。
まあ、じっと座っていられる娘ではないか。
ยังไงซะเธอก็อยู่เฉยๆไม่ได้นานหรอกนะ
ではカヤ、
ถ้าอย่างนั้นคายะ
お前には長屋の留守を任せよう。
จะช่วยดูแลบ้านตอนที่พี่ไม่อยู่ได้ไหม
とはいえ、
ไม่ใช่แค่บ้านนี้นะ
任せたいのはここじゃない。
เราได้
実は
ทำการปรับแต่งเพื่อเตรียมตัว
戦いに備えていくらか改造を施してある。
กับการต่อสู้ไปแล้วด้วย สรุปก็ต้องบอกน้องไปสินะ
わわ、
โอ้โอ้โอ้
何ここ。
ที่นี่อะไรเนี่ย
魔術工房というそうだよ。
มันเรียกว่า โรงฝึกเวทมนต์อะ
カヤ、
พี่อยากจะให้เจ้าช่วยดูแลหน่อย
お前にはここの留守を。
อ๋อ
わあ、
มีอะไรกันมันสุดยอดมากเลยอะ
何これすごい。
โอ้ย
こら、人の話を。
ฟังตอนที่คนกำลังพูดก่อนสิ
だって
แต่ว่า
何ここ。
ดูที่นี่สิ
さて、
อะอย่างนั้นพี่คะ
兄ちゃん、今日からは
หนูจะพยายามให้เต็มที่นะ
私も頑張っちゃうよ。魔術工房の留守番、
หนูจะปกป้อง
この小笠原かやに
เราฝึกเวทมนต์อะไรที่เอง
ドーンとお任せ
<laughs> 張り切っているな、かや。
ต้องอย่างนั้นแหละคายะ
気持ちはありがたいが、
ก็รู้สึกดีอยู่นะแต่ว่าเจ้าก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะ
無茶は禁物だぞ。
を。もう、
โอ้ย
兄ちゃんは心配性なんだから。
พี่เป็นห่วงเกินไปแล้ว
あ、
อ๋อ
そうそう。
ใช่แล้วใช่แล้ว ท่านพ่อนะเอานี่ให้ข้ามาทำไมไม่มาใช้กับลองฝึกดูล่ะ
父上からこんなのもらったんだけど、工房で使えたりしない？
อะไรอ่ะ
うん、
อืม
これは確かに役立ちそうじゃ。
นี่น่าจะมีประโยชน์อยู่นะ
でかいしたぞ、かや。
เยียบยอดมากขายะ
<laughs> やっぱり？じゃあこれからも
เฮ้ แต่ไม่ล่ะ ถ้าหนูมีอะไรหนูจะรีบบอกนะ
何かあったらあげるね。
あ
อ่ะ
あ、助かる。
ช่วยได้บ้างเลยล่ะ ถ้าจะพัฒนาแค่โลฝึกอย่างเดียวก็ไม่ได้
工房だけでなく、俺自身、
ถ้าจะเป็นต้อง
もっと強くあらねばな。例えば、
แข็งแกร่งขึ้นด้วย บางที ข้าอาจจะ
そう。
เอ้ย วิถีใหม่เหรอวิถีลม ต้องอัปเกรด เอาละ
さて、
อย่างนั้นเราทำอะไรกันต่อดีล่ะ
これからどうするか。
より
จะพร้อมหรือยังล่ะเอโอริ
支度は整ったのか？では即出立するぞ。
อย่างนั้นเราออกไปกันได้แล้ว
久方ぶりに像でも彫るか。
แกะสลักเหรอ แกะสลักพระพุทธรูปวัด
やるか。
อัปเกรดได้ไหมอะ ยังไม่ได้โอ้โหไปที่เดียวขาดเยอะมาก วิถีลมเหรอ โอ้ อดเลยอะต้องไปหา ต้องไปฟาร์มก่อน การแกะสลักพระพุทธรูปดูด้วยกันนะ ตรงไหน
魂を込めよう。
จะได้ XP ลอง แบ่งตามวิถีด้วยฮะ
鋭き水の流れのごとく。
ไหน อ่ะ แล้วก็ผิดก็ไม่ได้เลยเหรอ อ่ะ
可もなく不可もなく。
รอดเดี๋ยว
こんなものだろう。
โอเค หมดแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part ที่ 13 ของ Fate/Samurai Remnant ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้มากนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ